ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอำไพ
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
คงได้ยินคำนี้กันนะครับชีวิตเรา คำว่าประสบการณ์ บางคนก็จะบอกว่าโอ้คนคนนี้เป็นคนมีประสบการณ์ ได้ยินบ่อยด้วยว่าเดี๋ยวนี้ ไอ้เรื่อง การเรียน คุณวุฒิปริญญา เช่นเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทได้เกียรตินิยมเนี่ย สมัยก่อนเป็นเครื่องมือที่จะนำพาเจ้าตัวเรา นำพาตัวเราเข้าไป สมัครงานทำงาน แล้วก็จะได้รับการยอมรับจากหน่วยงานผู้คนรอบตัวยังจำได้เลยตอนผมเด็กๆนะครับ เวลาเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อคุณครูใช่ไหมครับว่า อาจารย์สมชายอาจารย์บุษบง แล้วก็จะมี ห้อยท้ายว่าเรียนจบอะไรมาเช่นปกสสูง อ๋ออาจารย์บุษบงนี่จบปกสสูง อู้อาจารย์สมชายจบกสบแปลว่าการศึกษาบัณฑิตแปลว่าได้รับปริญญาตรีมา สมัยก่อนโรงเรียนต่างจังหวัดนี่บางทีท่านโรงเรียนอาจจะมีครูที่จบปริญญาตรีแค่คนเดียวเอง เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ภูมิใจมากโรงเรียนเรามีอาจารย์ระดับกสบนะเว้ยระดับการศึกษาบัณฑิตระดับปริญญาตรี แต่นั่นมันคือ หกสิบปีมาแล้วห้าสิบปีมาแล้วครับแต่มาวันนี้ เราก็ได้ยิน หนาหูมากเลยว่า ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องการศึกษานะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องมหาวิทยาลัยถ้าอย่างมหาวิทยาลัยนี่คุณจะเข้าไปเป็นอาจารย์คุณจะต้องจบปริญญาโทขึ้นไปเป็นอย่างน้อย แต่สำหรับบริษัทหน่วยงานห้างร้าน ที่จะรับคุณเข้าไปทำงานเนี่ยได้ยินบ่อยมากว่าเดี๋ยวนี้เขา เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับไม่ค่อยให้ราคากับปริญญา ว่าจะจบปริญญาอะไรมาเกียรตินิยมหรือไม่แต่เขาเขาจะ เน้นที่ว่า คุณมีประสบการณ์ไหม คุณมีประสบการณ์อะไรบ้าง ตอนเรียนคุณทำกิจกรรมอะไรไหม คุณไปฝึกงานที่ไหนมาบ้าง หรือคุณเคยลงมือทำงานแล้วบ้าง ยิ่งมีเอกสารใบรับรองจากหน่วยงานที่คุณได้มีประสบการณ์เคยไปทำงานไปฝึกงานอะไรมาเนี่ย ดูเหมือนจะได้รับความ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาก็จะดูจากความสามารถของคุณนั่นแหละ ตอนให้สัมภาษณ์ หรือเขาอาจจะให้คุณทดลองทำอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะดูว่าคนคนนี้มีประสบการณ์ไหม มีประสบการณ์มากพอไหม มีประสบการณ์ที่ ที่เก่งไหม ดังนั้นประสบการณ์หรือคนมีประสบการณ์จึง จึงเป็นประเด็นสำคัญในการที่เราจะมีชีวิตอยู่เอาชีวิตรอดทำมาหากินต่อไปนะครับ แล้วประสบการณ์นี้มันได้มาอย่างไงครับ ประสบการณ์นี่มันไม่ใช่เฉพาะแค่ความรู้ที่เราเรียนอย่างเดียวนะ ประสบการณ์นี่มันต้องรู้ด้วยการลงมือทำหรือเจอกับเหตุการณ์นั้นๆ เจอกับปัญหานั้นๆ และผ่านพ้นมันมาได้ รอดชีวิตมาได้ พอถ้าเราต้องไปเจอปัญหาแบบเดิมอีก ก็น่าจะแก้ปัญหาหรือเผชิญกับเหตุการณ์ได้อย่างดี หรือดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่าเรามีประสบการณ์เราผ่านมาแล้วไงใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ครับ อย่างเช่นการขับรถยนต์ ออฟโรด แบบที่เรียกว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่คูณสี่ นะครับ สมมติเราได้รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อมาคันหนึ่ง โอ้ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี มีแรงบิด สามร้อย ฟุตปอนด์ต่อตารางนิ้ว คือประมาณว่าเครื่องแรงมากอะทรงพลังมากอะเราได้รถยนต์คันนี้มาแล้วยังไม่พอ ยังติดตั้งอุปกรณ์ช่วย เช่น เช่นติดวิน เป็นรอก อย่างดีติดมาหน้ารถเอาไว้เผชิญหน้ากับ กับเส้นทางทุรกันดารจะไว้ได้ใช้ช่วยเหลือตัวเองพารถขับเคลื่อนสี่ล้อผ่านเส้นทางให้ได้เนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ได้รถขับเคลื่อนสี่ล้อมากำลังเครื่อง สามพัน ซีซี แรงบิดสูงมาก ขับไปเจอทางอ่อนนุ่มหน่อย อยู่ในป่านะครับ ทางที่กำลังเปียกหลังฝน หรือว่าตรงทางตรงนั้นมันเป็นทรายด้วย ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะ พอรถเราเข้าไปถึงตรงตำแหน่งที่ว่านี้ ล้อไปแตะพื้นแบบนี้ปั๊บ แล้วเริ่มติดลม อ้าวโอเค เรามีรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อทรงพลังนี่ว่า เปลี่ยนระบบจากขับเคลื่อนสองล้อมาเป็นใส่เกียร์ โฟร์ wheel ใส่ L เลยเกียร์ตำแหน่ง low เลย low สี่เลย เราเร่งเครื่องสุดชีวิต เพราะว่ามีความรู้ว่าเครื่องยนต์เรามีกำลังสูงนี่ว่า ก็เป็นความเชื่อว่ากำลังสูงจะพารถให้หลุดจากหล่มได้ พอเร่งเครื่องเต็มที่ล้อหมุน ติ้วเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นอกจากรถจะไม่หลุดจากหล่มแล้วรถจะยิ่งจมลงไปในถนนดินถนนทรายนั้นยิ่งจมลึกเพราะว่าที่ล้อหมุนเร็วเท่าไหร่มันจะยิ่งขุดดินให้ลึกลงลึกลงจนสุดท้ายเพลาหน้าเพลาหลัง เกยอยู่กับ ดิน พอล้อพอพอเพลาหน้าเพลาหลังเกยกับดินปั๊บ ก็จะเป็นการยากแล้วที่จะพารถออกจากหล่มนี้ได้ แต่ถ้าคนมีประสบการณ์เคยเจอมากับตัวก็รู้แล้วว่า ถ้าเจอทางนุ่มทางนุ่มแบบนี้เจอทรายแบบนี้ การที่คุณเร่งเครื่องอย่างรุนแรง นอกจากจะไม่พาคุณพ้นหล่มแล้วยังจะพาคุณจมลึกประสบปัญหามากขึ้นกว่าเดิมด้วย ประสบการณ์จึงสอนว่าถ้าคุณเจอทางแบบนี้ต้องแตะคันเร่ง พอดีพอดี ไอ้คำว่าพอดีพอดีคือคืออย่างไร อธิบายไม่ได้ด้วยคำพูดอธิบายไม่ได้ด้วยด้วยตัวอักษร คำว่าเหยียบคันเร่งพอดีพอดี มันต้องใช้ประสบการณ์คือต้องเจอกับเหตุการณ์จริงๆเจอกับดินแบบนั้นจริงๆเจอกับถนนแบบนั้นจริงๆแล้วไอ้คำว่าพอดีเนี่ยมันคือเท่าไหร่มันก็ตอบไม่ได้ครับว่า ว่า ว่าความเร็ว หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีหรือ สองพัน รอบต่อนาทีหรือแค่ พันรอบต่อนาที มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณเวลานั้นๆดินแบบนั้นทรายแบบนั้น ซึ่งที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยจะบอกว่า มันคือประสบการณ์ แต่ข้อมูลที่คุณได้มาจาก หนังสือคู่มือของรถยนต์เช่นแมนนวลที่ติดในรถยนต์บอกว่าถ้าคุณติดหล่มให้ใส่เกียร์โฟร์แล้วก็เร่งเครื่อง นั่นมันเป็นแค่ข้อมูลความรู้พื้นฐานที่แนะนำขั้นต้นเท่านั้นว่าเราจะปรับระบบ เครื่องยนต์ปรับระบบของล้อปรับระบบเกียร์ของรถยังไงแต่ เพียงแค่ความรู้ว่าปรับระบบยังไงใช้เกียร์ยังไง ใส่เกียร์ยังไง มันไม่พอเพียงมันต้องมีประสบการณ์ตรง นี่จึงเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ผมจะคุยให้คุณฟังกันในวันนี้ครับ จริงๆที่จะคุยวันนี้ เป็นเรื่องของภาพยนตร์ แต่มันมาเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ตรงได้ยังไงเหรอติดตามฟังกันครับ
ฉันพบเธอเมื่อสายเกินไป และก็รู้ดี ว่าใจแอบชมชอบเธอ แต่ฉัน ทำใจให้หยุดไม่ได้ ด้วยเหตุผล เพราะฉันรักเธอมากมาย ห้ามใจไม่รักคงทำไม่ได้เธอ คือหัวใจ ของฉัน
จะว่าไประหว่างเปิดตำราอ่าน กับ ประสบการณ์ตรงออกไปภาคสนามเลย ประสบการณ์ตรงมันสนุกกว่านะ มันสนุกมันเร้าใจแต่ว่ามันก็ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อเรี่ยวแรงแลกด้วยเวลา บางทีอาจจะแลกด้วยเลือดแลกด้วยเนื้อ ถ้าเรื่องใหญ่ๆเรื่องรุนแรงมากๆมันก็อาจจะ แลกด้วยความพิการหรือแลกด้วยชีวิตเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่การอ่านตำรา ยิ่งบางวิชานะครับ อ่านแล้วอาจจะเบื่อหน่ายด้วยจำได้ไหมเวลาเราเรียนประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาก็ได้ ใครจะไปจำหวัดไหวเนาะ ขุนนางคนนั้นเจ้าพระยาคนนี้ชื่อก็เรียกยากอยู่แล้ว แต่พอเรามาดูหนังอย่างเช่น ศรีสุริโยไทยสุริโยไทยภาคนั้นภาคนี้สมเด็จพระนเรศวร โอ้โห พอมันเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ปั๊บเราสนุกด้วย เราก็จะติดตามเรื่องราวมันไปด้วย แล้วถามว่าเราเชื่อถือไหม เราเชื่อถือนะ แล้ว เชื่อถือโดยไม่รู้ตัวด้วย เชื่อถืออย่างลึกล้ำ จนเราจดจำเลยอะ พออธิบายแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ฟังครับ การที่เราจะรับรู้อะไรเรียนรู้อะไร ถ้านอกจากประสบการณ์ตรง ภาพยนตร์จะเป็นอีก อีกอีกเครื่องมือหนึ่งเลยครับที่เราทำให้เราเข้าถึง เข้าถึง เนื้อหาสาระหรือเรื่องราวหรือเหตุการณ์หรือประสบการณ์อะไรบางอย่างแม้ว่าจะยังไม่ใช่เป็นประสบการณ์ตรงนะ แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์เนี่ย มันลึกล้ำมันมีบทบาทอิทธิพล จะใช้คำว่าเหนือกว่าตำราก็ พูดได้ไหม แต่อย่าลืมว่าตำราเนี่ยมันใช้คนคนเดียวเขียนก็ได้นะ นะครับตำราบางเล่มเนี่ยคนคนคนเดียวเขียนแต่เขาเขียนจากประสบการณ์จริงเขาก็ต้องเอาชีวิตเขาไปแลกเอาเวลาเขาแต่ว่าเขียนด้วยคนคนเดียว แต่การสร้างภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง อื้อหือ มันใช้คนเยอะนะ ลงทุนก็เยอะกว่ามากด้วย แต่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับอย่างที่บอกไง อย่างภาพยนตร์ประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย เราสนุกเราติดตามเราเชื่อถืออย่างลึกล้ำเราจดจำ ภาพยนตร์จึงสำคัญต่อสังคมมนุษย์แล้วก็ มีบทบาทอย่างยิ่งนะ ก็ผมสังเกตจากช่วงนี้เลยครับ ช่วงที่เรากักตัวโควิด สิบเก้า เนี่ย คุณว่าอะไรเข้ามามีบทบาทกับชีวิตเรามาก อ๋อแน่นอนแล้วครับ อาหารการกินมันแน่นอนอยู่แล้ว อย่างอื่นสิที่ไม่ใช่อาหารการกินน่ะเรื่องประสบการณ์เนี่ย ในความเห็นผมนะ ผมว่า Netflix เนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งในการสร้างความรับรู้ จนกลายเป็นความเชื่อความศรัทธาก็มันอาศัยความมันเป็นภาพยนตร์นะครับ อาศัยความสนุกความน่าดู ตัวผมเองอะนะ พยายามเลี่ยงมาอ่านหนังสือบ้าง และสุดท้ายกลายเป็นแบบเอาทั้งสองอย่างมารวมกันครับอ่านหนังสือ อ่านหนังสือปั๊บดู Netflix ดู Netflix ปั๊บบางอย่าง ไม่เข้าใจเข้า Google เอามาผสมผสานกัน ที่ผมพูดว่า Netflix ก็มันมีบทบาทมาก เอาง่ายๆเลยครับในครอบครัวผมเองอะ อย่างพี่ชายผมอะ คุณดำรงพุทธานะครับ ผมกับเขาก็จะติดต่อกันทางไลน์อยู่เป็นระยะระยะ เมื่อเช้าวานนี้ ไลน์มาหาผมแต่เช้าเลย บอก ขึ้นต้นมาประโยคแรกบอกตอนเดียวจบ ดีมาก มุสลิมทั้งรุ่นเราและรุ่นใหม่และรุ่นเก่าต้องดู ก็เพิ่งรู้ว่ามุสลิมหัวร่อมากนั้นฮาราม คำว่าฮารามแปลว่าบาปนะครับ ที่จริงในช่วงเดือนมันเป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะ รอมฎอนนี่เขาก็ มุสลิมมันจะต้องถือศีลอด แล้ว มีหลักการคือว่า ช่วงเวลาที่มีอยู่ตลอดทั้งวันเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานแล้วก็หรือว่างจากงานการเนี่ยให้อ่านกุรอานเยอะๆกุรอานคือคัมภีร์ นั่นคือหลักการของมุสลิมคือถือศีลอดแล้วก็อ่านกุรอานเยอะๆในช่วงเดือนนี้เดือนรอมฎอนแต่ว่าผมว่ามีมุสลิมไม่น้อย ไม่ได้อ่านกุรอาน แต่ดู Netflix แทน รวมทั้งพี่ชายผมคนนี้ด้วยครับคุณดำรงอะ บอกว่า Netflix ครับผม Netflix นี่มันแบบ ปากต่อปากจริงๆนะ ลายต่อลายจริงเลยมันส่งต่อกันนะครับ แล้วก็แคป ชื่อหนังมาชื่อเรื่อง Material แล้วก็บอกว่า ข้อความต่อมาพี่ดำรงบอกว่า ผมเองเป็นไทยมุสลิมมาเจ็ดสิบหกปีแล้ว คือพี่ดำรงอายุเจ็ดสิบหกแล้วครับ ก็เพิ่งรู้ว่าการหัวร่อนั้นเป็นบาป พอผมอ่านไลน์พี่ผมเสร็จ ผมก็เลย ยังไม่ได้ทำอะไรต่อครับนั่งคิดสักแป๊บนึง มีไลน์ต่อมาแล้วอีกปิ๊บ บอกว่าให้โทรกลับ ผมก็เลยโทรไปหาพี่ดำรงก็โทรคุยกันคือผมกับเขาเนี่ย มักจะชอบแนะนำกันครับว่าเฮ้ยพี่ลงผมเจอหนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องเมสซิยาน่าสนใจดีผมเจอหนังการเมืองอะไรก็ เราก็รู้จริตเขาเขาชอบอะไรใช่ไหมครับเขาก็เหมือนกันเขาก็รู้จริตผม เขาก็ ไลน์มาใหม่อีกบอกว่า Unorthodox สี่ตอนจบ The best จริงๆยิ่งซันเขาเรียกผมว่าซันนะเฉยไม่เรียกว่าฮาซันยิ่งซันชอบศาสนายิวจะพลาดไม่ได้เลย ข้อความต่อมาพี่ดูสี่ตอนจบติดต่อกันแบบไม่หยุดนอกจากหยุดหยอดน้ำตาเทียมเท่านั้นสนุกมากให้ความรู้ดีจัง เนี่ยผมขีดเส้นใต้คำว่าสนุกมากและให้ความรู้ดีจังเลย มันคือตรงนี้เลย อยู่ๆถ้าผมอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์หรืออยากรู้เรื่องศาสนายิวผมก็จะอ่านหนังสือใช่ปกติอะอ้าวหาตำรา อ่านเรื่องยิวที่เขียนโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชโอ้เล่มหนาเตอะเลยอ่านก็อ่านสนุกก็แหละแต่มันก็ อ่านบางครั้งก็ต้องวางแล้วก็ไปทำอย่างอื่นบ้างบางทีห้าวันสองอาทิตย์กว่าจะจบเล่มหนึ่งบางทีท้อก็อ่านได้แค่ครึ่งเล่มก็เลิกไป นี่ล่าสุดอ่านเรื่องมูซาชิฉบับท่าพระจันทร์ของคุณสุวินัย อันนี้ค่อยอ่านสนุกติดอ่านง่ายหน่อยเมื่ออ่านนิยายจริงกำลังภายในผมอ่านสามวันจบหนังสือหนาตั้ง เจ็ดแปดร้อย หน้า แต่ถ้าสำหรับ เปิด Netflix ดูนะครับ สี่ตอนจบก็น่าจะสักสี่ชั่วโมงมั้งติดต่อกันแบบไม่หยุด นอกจากหยุดหยอดน้ำตาเทียมเท่านั้น สนุกมากให้ความรู้ดีจัง นี่เป็นประเด็นที่ผม บอกคุณผู้ฟังไงครับว่า ภาพยนตร์มันมีอิทธิพลมีบทบาทแล้วมีคุณค่าจริงๆนะ ซึ่ง ซึ่งมองได้หลายแบบนะครับถ้าเป็นนักการศาสนาเขาก็จะบอกว่าบาปอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเขาบอกให้ อดอาหารแล้วก็ให้อ่านคัมภีร์ มึงดันไปดูภาพยนตร์ แต่ภาพยนตร์ที่ดูมันไม่ใช่ภาพยนตร์เลิงโลกีนะครับ มันภาพยนตร์เกี่ยวกับข้อมูลทางศาสนาที่ดูแล้วมันสนุกและให้ความรู้ พอผมได้ข้อมูลจากพี่แบบนี้ปั๊บผมก็ยังไม่ไปดูหนังทั้งสองเรื่องเนี่ยนะ ทั้งเรื่อง Material ซึ่งว่าจริงๆเรื่อง Material ตอนโทรคุยกันพี่ดำรงบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมุสลิมครอบครัวหนึ่งที่อพยพไปอยู่แอฟริกาใต้ แล้วก็พ่อเนี่ยเป็นคนเคร่งศาสนาและพี่ผมก็แซวด้วยบอกเหมือนเหมือนอิมรอนอิมรอนนี่เป็นพี่ชายผมมีคนหนึ่งเป็นน้องชายพี่ดำรงเขาเป็นคนเคร่งศาสนาอย่างใช้คำว่า รุนแรงใช้คำว่าเคร่งศาสนาแบบรุนแรงได้เลยนะครับ เนี่ยเพราะผมยังจำเหตุการณ์ได้เออ ที่พี่ลงพาดพิงถึงคุณธีรสิทธิ์เนี่ยพี่อิมรอนเนี่ย เพราะว่าในหนังเรื่องไอ้ไอ้ Material ที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของพ่อซึ่งไม่ชอบที่ลูกจะไปเป็น stand up comedy ก็คือเดี่ยวไมโครโฟนเล่าเรื่องตลกทำให้คนหัวเราะกันเนี่ยนะครับ พี่ลงก็บอกว่าเฮ้ย พี่เพิ่งรู้นะว่าเดี๋ยวนี้อาชีพ stand up comedy นี่แบบ คนอินเดียนิยมทำกันมากเลยแล้วทำกันไปทั่วโลกเลยผมก็เลยบอกใน Netflix อ่ะมีช่อง stand up comedy เลยพี่มีเพียบเลย แล้วพี่ผมก็แซวบอกว่าเออเนี่ยเหมือนเหมือนอิมรอนเลย ผมจะเล่าให้ฟังพี่อิมรอนพี่ผมเนี่ยเขาก็ระดับเนี้ยผมยังจำได้เลยพี่อิมรอนมีลูกสาว ลูกสาวเขาก็เป็นคนแบบ ก็เรียกว่าเป็นติ่งของพวกศิลปินเกาหลีอ่ะ ชอบไปดูคอนเสิร์ตเกาหลี แต่พ่อนี่เคร่งศาสนามาก แต่ว่า มันก็แบบเนี้ย เคร่งศาสนาก็ส่วนเคร่งศาสนาแต่ความรักลูกก็ส่วนความรักลูกก็ ค่าตั๋วตั้ง ห้าพัน บาทนะขอตังค์พ่อ ห้าพัน บาทไปดูคอนเสิร์ตเกาหลี พ่อก็ควักตังค์ให้ ห้าพัน บาทไปซื้อตั๋วดูคอนเสิร์ตเกาหลีแต่กำชับทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนลูกออกจากบ้านไป ลูก ไปดูได้แต่ห้ามสนุก จี้ปะ ไปดูได้แต่ห้ามสนุกห้ามปรบมือนะจ๊ะเออ อารมณ์เดียวกับผมก็เลยยิ่งเออสนใจไอ้หนังเรื่องนี้นะเพราะมันมันมีความใกล้ตัวอยู่ พอผมได้อ่านไลน์ของพี่ชายที่แนะนำหนังมาให้สองเรื่องทั้งหนังเรื่องมุสลิมกับหนังเรื่องยิว อันออร์โธดอกซ์เกี่ยวกับ ศาสนายิวศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะครับ ผมยังไม่ดูหนัง แต่ด้วยความที่ผมรู้สึกถึงอิทธิพลของภาพยนตร์ที่มีต่อมนุษย์เราเนี่ยมีต่อคนในสังคมเนี่ย ผมนึกถึงตำราเล่มหนึ่ง ชื่อเรื่องว่าชื่อหนังสือว่าศิลปะแขนงที่เจ็ดอย่างที่ผมบอกไง ว่าผมเนี่ยผสมผสานกัน ไม่อยู่ที่อันอย่างใดอย่างหนึ่ง ดูหนังด้วยเปิดหนังสืออ่านด้วยออกมานั่งมองท้องฟ้ามองวิวทิวทัศน์ ใช้ชีวิต หาประสบการณ์ตรงด้วยแต่ตอนนี้ออกไปหาประสบการณ์ได้ยากหน่อยเพราะว่าต้องกักตัวใช่ไหมก็เหลือแต่ดูหนังกับอ่านหนังสือ พอพูดถึงอิทธิพลของภาพยนตร์ผมก็เลยมาหยิบตำราเล่มหนึ่งชื่อว่าศิลปะแขนงที่เจ็ด ชื่อหนังสือนะครับศิลปะแขนงที่เจ็ดเพื่อวัฒนธรรมแห่งการวิจารณ์ภาพยนตร์เขียนเขียนโดยคุณบุญรักษ์บุญยเขตมาลา เป็นหนังสือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ด้วยเหตุผล เพราะฉันมีใคร อีกคน และคนคนนั้นรักฉันมากมายเป็นลมหายใจ ของฉัน
ผมจะอ่าน ข้อความในหนังสือศิลปะแขนงที่เจ็ดให้คุณฟังสักเล็กน้อยนะครับ นับตั้งแต่กำเนิด ต้นกำเนิดในปลายศตวรรษที่สิบเก้าของสิ่งที่ทุกวันนี้เราเรียกกันว่าภาพยนตร์นั่นนะครับ มันเป็นวิวัฒนาการทางเทคนิคสืบเนื่องมาจากตะเกียงมหัศจรรย์ของ อาธานาเชียส เคอร์เซอร์ เมื่อกลางศตวรรษที่สิบหก ผมเข้าใจว่าคงเอาตะเกียงมาเหมือนตอนเราเด็กๆคุณเคยเล่นไหม เอากล่องไม้ขีดนะครับ กล่องไม้ขีดเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมเอาเฉพาะปลอกปลอกของมันน่ะ แล้วก็เจาะรูกระดาษแล้วเอาปล่องไม้ขีดเนี่ยเสียบไปให้พอดีแล้วเอาตะเกียงใส่ไปในกล่องกระดาษนี่อีกทีนึงแล้วอยู่ในความมืดตะเกียงมันส่องแสงผ่านในกระดาษที่ออกไปเนี่ยแล้วเราก็เอามือไปทำเงาอะไรต่างๆบนจอ เลียนแบบการฉายหนังอ่ะ ก็คิดว่านี่แหละคงวิวัฒนาการมาแบบนี้นะครับ จากศตวรรษที่สิบหกมาถึงศตวรรษที่สิบเก้า ภาพยนตร์ได้พัฒนาขึ้นจนกระทั่งมาถึงวันนี้มันได้กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของ ยุคปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นพวกนักคิดนัก ปรัชญาที่ชื่อโรเบิร์ตเกสเนอร์เขาสรุปเอาไว้ว่า ปรากฏการณ์ทางศิลปะ สังคมและเศรษฐกิจชนิดนี้ ส่งผลกระทบต่อค่านิยมทางวัฒนธรรม ทั้งของผู้สร้าง และของผู้เสพ เอาเป็นว่าถึงปัญหาระดับประเทศเลยนะครับเนี่ยเรื่องของภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นภาษาของโลกไปเลยทีเดียวแหละเพราะว่า มันสามารถเข้าถึงได้ทั้งคนที่ไม่รู้หนังสือ และถึงคนที่มีการศึกษา มันจึงเป็นข้อต่อรองไม่น้อยไปกว่าอำนาจการควบคุมจิตใจและอารมณ์ของมนุษย์เลยทีเดียว ที่มันเข้าใจยากครับเพราะว่ามันเป็นภาษาการเขียนนะนะแต่ผมสรุปให้ฟังว่า คือภาพยนตร์เนี่ย มันเข้าถึงคนได้เยอะไงครับ อย่างสมมติ งานศิลปะที่ว่าทรงคุณค่าอย่างสมมติภาพวาดของโมนาลิซาอย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ฝรั่งเศสเนี่ย ให้พ่อผมตะเหลียวยาหนับไปดูเนี่ย <laughs> บอกอ๋อก็รูปผู้หญิงยิ้มยิ้มแปลกๆคนนึง แต่ถ้าพวกคนเรียนจบคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งต้องโอ้โหเรียนจบมแปดก่อนต้องเอ็นทรานซ์เข้าคณะจิตรกรรม แล้วยังต้องไปเรียนทฤษฎีอีกสี่ปีห้าปีหกปี โอ้โหคนพวกนี้เขาจะดูรูปโมนาลิซาดูภาพวาดของศิลปินถวัลย์ดัชนีอาจารย์เฉลิมชัยหรืออะไรเขาจะแบบว่า เข้าถึงและรู้ว่ามันมีคุณค่าอย่างไงมันสะท้อนอะไรมันมีพลังยังไง นั่นมันต้องคนมีการศึกษาไง แต่คนอย่างตะเหลียวยายหนับหรือลุงใบหรือ นาเดะหรือตะสีตะสาก็เข้าไม่ถึงอะ แต่เวลามีหนังกลางแปลงฉาย ไปหมดละ เพราะว่าภาพยนตร์มันเข้าถึง คนได้ทุกรูปแบบไง ภาพยนตร์เรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ยังไม่พูดถึงว่าจะเข้าถึงรายละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนนะ แต่อย่างน้อยอ่ะมันดึงคนไปดูหนังนะครับ ดังนั้นภาพยนตร์จึงกลายเป็นสื่อที่ ที่มีอิทธิพลที่จะ สามารถให้การศึกษาคนก็ได้ สามารถทำให้คนเชื่ออะไรจริงๆจังๆก็ได้ สามารถทำให้คน หยิบจอบหยิบเคียวหยิบ ค้อนไปทำงานหนัก สหภาพโซเวียตน่ะจึงมีหน่วยงานของภาครัฐทำหน้าที่เรื่องสร้างภาพยนตร์เลย เพราะว่า เขารู้ว่าภาพยนตร์นั้นทรงอิทธิพลขนาดนั้นภาพยนตร์สามารถทำให้คน เปลี่ยนความเชื่อได้เปลี่ยนทัศนคติได้ทำให้คนเกิดพลังทำอะไรต่ออะไรได้ทั้งนั้นแหละ ก็เลยเป็นเรื่องที่ที่อาจารย์บุญรักษ์ ในหนังสือเล่มนี้พยายามอธิบายว่า เรามีสถาบันการศึกษานะ ที่สอนอย่างเช่นคณะจิตรกรรมเนี่ย สอนเรื่องศิลปะเลย เรามีคณะอักษรศาสตร์จุฬาสอนด้านงานวรรณคดี เรามีการศึกษาทางด้านอื่น แต่ถ้าทางเรื่องภาพยนตร์ทำไมเราถึง ในอดีตนะครับทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับมันมากนักทั้งๆที่ถามว่า วรรณคดี กับคนปัจจุบันเนี้ย มีบทบาทสักเท่าไหร่ คนยุคปัจจุบันอ่านวรรณคดีน้อยมาก คนยุคปัจจุบันอ่านตำรับตำราน้อยมาก แต่คนดูหนังเนี่ย แทบจะร้อยทั้งร้อยเลยครับ อย่างในบ้านผมเนี่ยดูหนังกันทุกคน บ้านคุณเราดูหนังกันทุกคนไหม แล้วในเมื่อคนเราทุกคนดูหนังกันหมดแบบนี้แล้วหนังมีบทบาทมีอิทธิพลที่จะขัดเกลาหรือชักนำ นำพาชีวิตเรา มันควรจะมีการสอน ให้รู้จักดูภาพยนตร์ให้เป็นกว่านี้ไหม นี่คือเป็นเป้าหมายของตำราศิลปะแขนงที่เจ็ดเล่มนะครับคืออยากให้คนดูหนังให้เป็น จะได้รู้เลือกดูหนังได้ถูกต้องรู้ว่าจะเข้าใจหนังยังไง พอดีผมอ่านหนังสืออีกเล่มนึงครับเป็นหนังสือ ชีวประวัติของท่านพุทธทาส มันเข้ากับเรื่องนี้พอดีครับ ท่านพุทธทาสเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งท่านเคยขอเข้าไปในโรงหนังเฉลิมไทยเมื่อก่อนโรงหนังเฉลิมไทยนี่ดังมากในประเทศไทยใช่ไหมครับ ท่านก็ไปนั่งด้านหลังที่ลูกศิษย์ลูกหาจัดที่ให้ท่านนั่งชมภาพยนตร์ พอไฟปิดมืดปั๊บไอ้จอที่ขาวๆอ่ะ มีแสงส่องไปแล้วก็มีภาพต่างๆเกิดขึ้นบนนั้น ตอนแรกท่านก็ดูหนัง แต่แล้วท่านก็เปลี่ยนมาดูคน ท่านก็บอกว่าเออไม่น่าเชื่อเว้ยเฮ้ยจอขาวๆกับสิ่งที่เคลื่อนไหวบนจอแค่นั้นอันเกิดจากแสงนั่นนะครับผ่านฟิล์ม ทำให้บางคนหัวเราะ สักพักเดี๋ยวร้องไห้ สักพักเดี๋ยวฮึกเหิม จริงอยู่ท่านก็บอกว่า แม้ว่าดูหนังจบแล้วออกมาจากโรงแล้วทุกคนก็กลับมาสู่โลกของความจริงแล้วรู้ว่าที่ผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นหนัง มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก แต่ถามตัวเองกันบ้างหรือเปล่าครับว่ามันมีอะไรตกตะกอนอยู่ในความเชื่อในความรู้สึกนึกคิด ของตัวเราบ้าง แต่ของฝ่ายท่านพุทธทาสท่านพยายามจะอธิบายอีกแบบนะครับอธิบายว่าอยากจะบอกว่า บนจอหนังกับชีวิตจริงเราบางทีมันไม่ต่างกันหรอก มันล้วนเป็นมายาเหมือนกัน และทำไมเราไปยึดติดกับมันไปร้องห่มร้องไห้ไปบ้าคลั่งขัดแย้งไล่ตีลันฟันแทงกัน กับมายาที่เกิดขึ้น อันนี้มันอาจจะนอกเรื่อง ศิลปะแขนงที่เจ็ดไปหน่อยนะแต่ว่าผมพยายามเอาทุกอย่างมารวบรวมกันเข้าไว้ด้วยกันเพื่อจะเล่าเรื่องให้คุณได้ฟัง อันเนื่องมาจากช่วงกักตัวโควิด สิบเก้า ผมอยู่กับภาพยนตร์และอยู่กับหนังสือวันละหลายๆชั่วโมงเลยทีเดียว
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับเชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อนพบกันอีกครับสวัสดีครับ